Crypto Top Trend สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับโลกคริปโตกันอีกแล้วนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับก็ตลาดเริ่มบวกขึ้นมาแล้วเนาะก็ประมาณ สองถึงสาม วันครับหลังจากที่นะตลาดมันแดงลงไปแล้วก็ราคาหุ้นเกี่ยวกับตัวคริปโตมันก็จะบวกขึ้นมาหลังจากนั้นเราก็จะนับดูประมาณสักนะครับ สองถึงสาม วันเนาะถึงจะบวกขึ้นมาตามครับก็โอเคก็ถือว่ายังคงเป็นแบบนั้นอยู่นะครับก็รอดูกันครับว่าจะเป็นแบบนี้ต่อไปไหมนะครับอาจจะมีบ้างแหละนะครับที่มันไม่เป็นตามนั้นเนาะเพราะว่าเม็ดเงินส่วนใหญ่แล้วมันก็จะไหลเข้าสู่สถาบันก่อนเนาะก่อนที่เขาอยากจะลงมาเล่นกับตัวซื้อเหรียญหรืออะไรพวกนี้เกี่ยวกับตัว Bitcoin Ethereum Bitcoin ขึ้น Ethereum ขึ้นเอาคอยอื่นๆที่เกี่ยวกับมันเนี่ยมันก็จะขึ้นตามถูกไหม เดี๋ยวเราไปที่ไฮไลท์สำคัญสำคัญกันเลยนะครับเกาหลีใต้เนาะก็ได้เลื่อนนะการเรียกเก็บภาษีสำหรับสกุลเงินดิจิตอลเนาะออกไปจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด เนาะมันก็จะทำให้นะชาวเกาหลีเนี่ยดีใจมากเลยนะเนื่องจากว่าเกาหลีเนี่ยก็ต้องบอกเลยครับว่าเป็นหนึ่งประเทศเนาะที่ปั๊ม Bitcoin ปั๊มคริปโตเพราะว่าเขาเนี่ยคือเทรดคริปโตแบบหนักมากครับและส่วนใหญ่แล้วก่อนหน้านี้นะครับในปี สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด เนาะที่มีการปั๊มขึ้นมาเนี่ยเม็ดเงินเนี่ยมันจะไหลมาจากตัวฝั่งเกาหลีเนาะแล้วก็มีจีนมีอเมริกาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วก็ราคา Bitcoin เนี่ยมักจะ all time high ได้ก่อนในส่วนของตัวเกาหลีเนาะอย่างเช่นในปี สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยเขาก็ไป หกหมื่นเก้าพัน เนาะก่อนคนอื่นก็เลยหรือว่านะครับตัวกระดาน Bithumb เลยพวกนี้ที่ไป หนึ่งแสนถูกไหมอ่าฝั่งเกาหลีเนี่ยคือไปก่อนพวก Binance อย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นเรื่องปกตินะครับก็ที่คนเนี่ยเขาจะจับตามองนะว่าเกาหลีจะมีนโยบายยังไงนะเกี่ยวกับตัวคริปโตเนาะซึ่งถ้าเกิดเป็นแบบนี้มันก็จะเป็นอะไรที่ทำให้ชาวเกาหลีเนี่ยเขากล้าลงทุนมากขึ้นเนาะแล้วก็ยังคงเนี่ยแบบไม่กักเงินลงทุนเนาะก็ยังคงจะนำมาเทรดก็เป็นผลดีนะ และก็นะครับตอนนี้อัตราเงินเฟ้อของอเมริกาเนี่ยก็เพิ่มขึ้นนะเป็น สองจุดเจ็ด เนาะก็ถือว่านะครับตามที่หลายคนเนี่ยเขาคิดไว้นะว่าถ้าเกิดว่าเพิ่มขึ้นเนี่ยอาจจะเป็นผลดีกับตัวคริปโตก็ได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าผลดีหรือผลร้ายเนาะเพราะว่าตลาดคริปโตบางทีเนี่ยต่อให้นะครับข่าวออกมาดีเนาะมันก็อาจที่จะมีข่าวอื่นนะอย่างเช่นสงครามหรืออะไรพวกนี้เข้ามากลบแล้วก็ทำให้มันเรียบไม่ดีก็ได้นะแต่ก็ถือว่าโอเคเริ่มต้นมาตามที่เขาคาดแล้วนะ แล้วก็ก่อนหน้านี้นะครับที่พี่ใหญ่ไมเคิลเซลเลอร์เพิ่งซื้อไปนะครับ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บี ที ซี เนาะแล้วก็ก่อนหน้านั้นครับมี MARATHON เนี่ยลงทุนไปเนาะเพื่อซื้อ Bitcoin นะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยตัว MARATHON เนี่ยเขาก็ได้นะครับทำการลงทุนแล้วก็จัดซื้อเข้าไปอีกครับประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ นะเป็นเงินมูลค่ากว่า หนึ่งจุดหนึ่ง พันล้านเหรียญเนาะก็โอ้โหการที่มัน dip ลงมาแบบเนี้ยก็ถือว่าเป็นจังหวะเหมาะเลยเนาะสำหรับวาฬตัวใหญ่ๆนะครับที่จะกว้านซื้อเข้าไปนะ เขาเองก็คงมองว่านะครับมั่นใจระดับหนึ่งแหละว่าราคา Bitcoin เนี่ยมันสามารถไปต่อได้เหนือราคานี้เนาะเพราะตอนนี้มันอยู่ เก้าหมื่นเจ็ดพัน เก้าหมื่นแปดพัน ถูกไหมครับขยับขึ้นมาจากที่มันลงไปเนาะแล้วก็ไปดูข่าวดีๆที่มันกาวๆกันบ้างนะครับเพราะว่าคุณ Eric Trump นะลูกชายของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนาะก็ได้กล่าวว่าผมเนี่ยมั่นใจเลยนะว่า Bitcoin เนี่ยจะไปถึงหนึ่งล้านดอลลาร์คล้ายๆกับตัว ARK เลยนะครับหรือว่าคล้ายๆกับตัวพี่ใหญ่ไมเคิลเซลเลอร์เลยเนาะที่มองเป้า Bitcoin ไว้ที่ประมาณเท่านั้นนะ หรือแม้แต่กระทั่งนะครับ Bitwif เองเนี่ยก็ยังคาดการตัว Bitcoin Ethereum แล้วก็ Solana นะว่าจะแตะระดับสูงสุดตลอดกาลนะภายในปี สองพันยี่สิบห้า เนาะ Bitcoin อยู่ประมาณสัก สองแสน เนาะ Ethereum เจ็ดพัน นะครับแล้วก็ Solana เนี่ยประมาณสัก เจ็ดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์นะ ก็มันน่าที่จะสามารถเป็นไปได้เนาะ สองแสน หรือว่า หนึ่งล้านดอลลาร์ตามที่ Eric Trump นะเขาได้พูดเนาะเพราะว่านโยบายการเงินที่จะเอาตัว Bitcoin มาเป็นทุนสำรองก็ถือว่าเป็นหัวใจหลักเนาะซึ่งล่าสุดเลยนะครับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะเขาก็ได้นะพูดออกมานะครับบอกว่าจะให้ความสำคัญอย่างมากเนาะกับราคาของ Bitcoin นะในระหว่างที่เขาดำรงตำแหน่งอยู่เนี่ยที่เขาเป็นประธานาธิบดีอยู่เนี่ยครับโอเคก็น่าที่จะเป็นอะไรที่คนฟังหรือว่าชาวคริปโตน่าจะอุ่นใจเนาะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาให้ความสำคัญแบบนั้นจริงๆกฎหมายชัดเจนจริงๆแล้วเอาไปเป็นยุทธศาสตร์ชาติหรือว่านะเอาไปเป็นกองทุนสำรองจริงเนี่ยก็น่าจะเป็นตัวที่ผลักดันทำให้ราคาคริปโตเนี่ยไปได้ไกลเนาะเพราะว่า สี่ ปีถูกไหมครับที่จะมีการ halving เนาะมันก็ใกล้เคียงกับตัวเลือกตั้งพอดีถูกไหมอ่ะมันก็จะเป็นอะไรที่ทุกครั้งที่ halving ก็อาจที่จะมีข่าวดีเพิ่มขึ้นก็ได้นะครับแล้วก็ล่าสุดนะครับที่วันก่อนเนาะที่นะครับผู้ถือหุ้นเนาะเขาอยากที่จะให้ Amazon เนี่ยเข้ามาลงทุนใน Bitcoin ถูกไหมครับและก่อนหน้านั้นมี Microsoft นะครับที่ผู้ถือหุ้นเนี่ยเขาอยากให้คณะกรรมการเนี่ยเข้ามาลงทุน Bitcoin ในแบบพี่ใหญ่ Michael Saylor เนาะแล้วก็มีพี่ใหญ่ Michael Saylor เนี่ยไปประชุมกับตัว Microsoft เกี่ยวกับการนำ Bitcoin มาใช้เนาะแล้วก็ล่าสุดเนี่ยก็ได้มีการเข้าไปประชุมกันนะครับระหว่างผู้ถือหุ้นแล้วก็คณะกรรมการเนาะแล้วก็ล่าสุดเนี่ยผู้ถือหุ้นของตัว Microsoft เนี่ยก็ได้นะครับลงคะแนนว่าไม่เห็นด้วยนะกับข้อเสนอในการลงทุน Bitcoin นะก็ถือว่าน่าเสียดายเนาะเพราะว่าถ้าเกิดว่าข่าวนี้ออกมานะครับมันน่าจะเป็นตัวกระตุ้นเนาะทำให้ราคา Bitcoin ที่มันร่วงอยู่ตอนนี้ขยับขึ้นมาอีกก็ได้นะครับแต่นะครับการลงคะแนนเสียงเนี่ยมันก็จะเป็นตัวสั่งให้คณะกรรมการบริหารเนี่ยศึกษาถึงผลที่มันอาจจะตามมาหลังจากการตัดสินใจนะครับของเอ่อที่เขาได้ปฏิเสธไปรอบนี้นะครับแล้วก็ได้พูดถึงตัว Michael Saylor เนาะที่เป็นตัวแทนในการลงทุนใน Bitcoin ตลอดปีที่ผ่านมาโดยเฉพาะนะครับหุ้นของบริษัทเนี่ยเพิ่มขึ้นกว่า สองพันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นับตั้งแต่ที่ซื้อ Bitcoin มาปี สองพันยี่สิบ เนาะก็คุณไม่เห็นด้วยนะแต่ว่าหลังจากนี้คุณก็ต้องเอาไปศึกษาว่าถ้าเกิดว่านะคนอื่นเนี่ยเขาลงทุนแบบนี้แล้วเขาได้กำไรแสดงว่านะครับข้อบกพร่องในการตัดสินใจหรือก็มองอนาคตเนี่ยอาจที่จะยังแบบ ไม่ดีพอเนาะเพราะว่าทิศทางของบริษัทเนี่ยมันจะเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนกำไรมากน้อยแค่ไหนนะครับมันอยู่ที่คนกุมบังเหียนถูกไหมครับแต่ก็ไม่ต้องกังวลนะครับเมื่อเราฟังมาถึงตรงนี้แล้วครับมันมีโอกาสที่เขาจะเปลี่ยนใจได้เนาะเพราะว่านะครับเราก็เคยเห็นแล้วคนที่ด่า Bitcoin ในอดีตเนาะบริษัทที่ไม่รับ Bitcoin นะครับคนที่ไม่ลงทุนนะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นการเงินอะไรกันแล้วแต่นะครับก็ที่แบบไม่อยากจะพูดถึง Bitcoin บอกว่าเป็น scam เนาะทุกวันนี้ครับคนเหล่านั้นเนี่ยหันกลับมาเชียร์ Bitcoin คนเหล่านั้นเนี่ยหันมาถือ Bitcoin หรือแม้แต่กระทั่งนะครับตอนนี้มี อี ที เอฟ เกี่ยวกับ Bitcoin คนเหล่านั้นเนี่ยก็ยังเปิดกองทุน อี ที เอฟ Bitcoin ถูกไหมอ่ะก็เหมือนกับที่เขาบอกว่านะครับเกลียดตัวกินไข่เก็บปลาไหลกินน้ำแกงเนาะก็บางทีอาจที่จะพูดอีกแบบนึงแต่บางทีก็ไปลงทุนกับบริษัทที่ทำเกี่ยวกับ Bitcoin ทางอ้อมอะไรแบบนี้นะครับแต่ก็อนาคตนะมีโอกาสเปลี่ยนใจได้เนาะเพราะว่าต่อให้ตัว Microsoft ไม่ลงทุนก็อาจจะมีบริษัทอื่นลงทุนก็ได้นะครับแล้วก็ยังมีนโยบายของโดนัลด์ทรัมป์ที่ออกมากระตุ้นอีกเพราะว่าโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเขาก็ได้กล่าวว่าใครก็ตามนะที่ลงทุนนะครับเกิน หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะได้รับการอนุมัติแใบอนุญาตเนี่ยอย่างเร่งด่วนเลยนะก็คือว่าแม่ต้องการที่จะเอาเม็ดเงินเข้าประเทศแบบหนักๆนะครับตอนนี้เหมือนกับว่าเป็นการเร่งเครื่องเนาะก่อนที่จะจบปีนี้นะครับแล้วก็ขึ้นปีหน้าเนี่ยมกราเขาจะเข้ารับตำแหน่งก็น่าที่จะอยากที่จะปูทางแล้วก็สานเรื่องต่างๆเอาไว้นะครับเพื่อที่จะเป็นฐานแล้วก็ทำให้ตัวคริปโตหรือว่านะครับสิ่งที่เขาพูดมานโยบายอะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นไปได้จริงมากขึ้นเนาะ จี ดี พี ขยายอะไรแบบนี้นะทีนี้เราไปดูการคาดการณ์ของคุณ Plan B เนาะนักวิเคราะห์ชื่อดังกันเลยนะครับโดยคุณ Plan B เนี่ยเขาคาดการณ์ว่า Bitcoin นะในเดือนธันวามีโอกาสที่จะไปแตะนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น ดอลลาร์ได้โอ้อันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องกาวนะเพราะว่า Bitcoin เนี่ยมันทำได้อยู่แล้ววันสองวันมันก็ไปได้นะครับหรือนะครับโอ้โหนี่เราเหลือเวลาเป็นอาทิตย์อาทิตย์เลยนะการที่มันจะไปแสนหรือว่าไปแสนห้าหมื่นได้เนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องอะไรที่เพ้อฝันเกินไปเพราะว่ามันทำมาให้เห็นอยู่แล้วถูกไหมครับทีนี้เรามาดูสิ่งที่เขากล่าวเนาะเพราะว่าตัวโมเดล Stock to Flow ของเขาเนี่ยมันก็คาดการไว้แบบนั้นตามที่เราได้เคยให้ดูไปก่อนหน้านี้ถูกไหมครับแต่ว่าล่าสุดเนี่ยยังไม่ได้มีอัปเดตเนาะเพราะว่ามันยังคงเป็นไปตามรูปแบบเดิมอยู่ซึ่งนะครับตามการสัมภาษณ์เนาะเขาก็ได้วิเคราะห์ถึงนะครับคุณ Plan B นะคุณ Plan B เขาก็ได้กล่าวว่านะครับ Bitcoin เนี่ยมันจะไปสูงถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น ในเดือนธันวาเนาะซึ่งมันจะเพิ่มขึ้นจากตอนนี้นะประมาณสัก ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ในปัจจุบันนะและก็บอกว่าเฮ้ยมันน่าขนลุกมากเลยนะที่ตลาดเนี่ยมันซ้ำรอยอีกครั้งนะดูเหมือนว่าตลาดเนี่ยมันจะถูกตั้งโปรแกรมเอาไว้เพราะนะครับมีสามปีของตลาดเนี่ยเหมือนตลาดหมีที่น่าเบื่อและหนึ่งปีเนี่ยที่เกิดนะครับตลาดโฟโมแบบแบบกลัวตกรถอะไรแบบนี้นะแล้วก็ตลาดเนี่ยจะเป็นตลาดกระทิงที่มันรุนแรงเนาะแล้วมันก็เป็นเช่นนั้นนะครับในทุกๆรอบที่ผ่านมานะครับดังนั้นนะเขาบอกว่าประวัติศาสตร์ที่มันซ้ำรอยหรือนะครับมันจะใช้เป็นในส่วนของตัวเกณฑ์การพิจารณาเนาะถึงสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นอีกครั้งนะครับแล้วก็เขาบอกว่าผมคิดว่านะมันจะครับได้เห็นสิ่งนี้อย่างแน่นอนนะดังนั้นนะครับ หนึ่งแสนถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น เนี่ยคงจะเกิดขึ้นได้สักวันหนึ่งระหว่างเดือนธันวานี้เนาะอันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะว่านะครับสิ่งที่เรารู้กันอยู่แล้วก็คือว่า Bitcoin นะครับมีการ halving ถูกไหมอ่าพอหลัง halving ปุ๊บนะครับจะมีการขึ้นราคาลงขึ้นไปถูกไหม หลังจากนั้นครับจะมีกระชากลงนะครับรอก่อนที่มันจะขึ้นไป all time high เนาะพอขึ้นไป all time high ได้ปุ๊บเนี่ยมันจะมีการลดลงมาประมาณสัก สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะแล้วแต่ปีมันก็จะมีการลดลงที่ต่างกันถูกไหมอ่านี่ขึ้นมา all time high แล้วมีการลดลง หลังจากนั้นก็กระชากขึ้นไปนะครับเป็นตัวตลาดกระทิงแบบ bull run เต็มๆแบบ FOMO FOMO เนาะหลังจากนั้นครับพอจบรอบประมาณสัก หก เดือนถึง หนึ่ง ปี ก็จะมีเข้าสู่ตัวตลาดหมีถูกไหมอ่ะเป็นแบบนี้ครับแต่ว่าทุกๆรอบเนี่ยมันก็จะมีคนได้กำไรแล้วขาดทุนครับมันก็ขึ้นอยู่กับความโลภเนาะขึ้นอยู่กับว่าใครเนี่ยจับตลาดได้ทันเนาะเข้าสู่เหรียญไหนว่าเหรียญในกระแสไม่ว่าจะเป็นเอาคอยเป็น Bitcoin เป็น DeFi เป็น Decentralized หรือว่าเป็นเกมหรือว่าเป็น Metaverse อะไรพวกนี้ก็จะมีคนหลากหลาย บางคนก็เข้ามาเร็วออกเร็วบางคนก็ กระโดดเข้ามาปุ๊บพอเห็นข่าว FOMO ปุ๊บโดดเข้ามาก็จะค้างซึ่งมันมีอยู่หลากหลายประเภทนะแต่ว่าวัฏจักรของ Bitcoin ก็ยังคงเป็นแบบเดิมอยู่ไปเรื่อยๆเนาะแต่ก็จะมีคนที่ได้กำไรขาดทุนที่แตกต่างกันไปนั่นเองครับทีนี้เรามาดูข่าวของ Ripple กันบ้างนะครับ เพราะว่าล่าสุดเลยเนี่ย ซี อี โอ ของ Ripple เนาะประกาศข่าวใหญ่ว่า Ripple Stablecoin หรือเจ้าตัว RLUSD นะครับผ่านการอนุมัติแล้วนะครับ แล้วก็เตรียมที่จะ list ในกระดานเทรดเร็วๆนี้เนาะอันนี้ก็ผ่านมาแล้วนะ แล้วก็นะครับเขาบอกว่าตัว Stablecoin เนี่ยเพิ่งได้รับการอนุมัติครับ แล้วก็กำลังจะถูก list ในเร็วๆนี้นะ และหลังจากที่ตัว เอ็น วาย ดี เอส เอฟ นะครับก็ได้ได้ทำการตรวจสอบอย่างยาวนานเนาะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมากว่า แปด เดือนเนาะทำให้ตัว Ripple เนี่ยก็เพิ่งนะได้ที่จะประกาศออกมาวันนี้เดี๋ยวนี้เองนะครับ ก็เพิ่งไม่นานเนาะ แล้วก็ตัว Ripple เนี่ยเขาก็มีเป้าหมายนะครับ แล้วก็ตั้งเป้าเลยว่าจะเอาตัว RLUSD เนี่ยเข้ามาแข่งขันกับตัวตลาด Stablecoin ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมีส่วนแบ่งแล้วก็ครอบครองอยู่ก็คือเจ้าตัว Ustc เนาะของ Tether นะครับ แล้วก็เจ้าตัว Ustc นะครับของตัว Circle เนาะ แล้วก็ฝ่ายบริหารของตัว Ripple เนี่ยเขาบอกว่าตลาด Stablecoin เนี่ยจะเติบโตอย่างมหาศาล แล้วก็อาจมีมูลค่าสูงขึ้นถึงนะครับสองล้านล้านดอลลาร์ภายในปี สองพันยี่สิบแปด เนาะก็นั่นแหละครับ ถ้าเกิดว่ามันมาได้เนาะแล้วก็ถ้าเกิดว่ามันสามารถที่จะนะฮะเอาไป peg เหมือนกับตัว Terra หรือว่า Luna นะครับที่มีเจ้าตัว Luna แล้วก็ USD เนาะที่เกิดว่าถ้าเกิดว่ามันเอาไปนะฮะใครที่ต้องการดู stablecoin ของฉันก็มาซื้อเหรียญของฉันแล้วก็ไปแปลงเป็น stablecoin สิแล้วก็เอาไปใช้ประโยชน์ฝากกินดอกเบี้ยอะไรพวกนี้ถ้าเกิดว่าเป็นกลยุทธ์แบบนั้นแล้วมีตัวแพลตฟอร์มที่เป็น DeFi แบบนั้นก็เชื่อเลยครับว่าราคา XRP น่าจะไปได้ไกลเนาะเพราะว่านะครับเม็ดเงินของเขาเนี่ยมหาศาลอยู่แล้ว ถ้าเกิดว่าใช้แบบว่าเหมือนตัว Celsius นะครับหรือว่าเหมือนตัวบล็อกอะไรพวกนี้นะครับที่เอาตัว stablecoin เนี่ยไป staking แล้วได้ดอกเบี้ยสูง แต่ว่าจะต้องแลกมาด้วยกับการถือเหรียญ XRP อะไรพวกนี้มันก็นะเข้ากลยุทธ์เดิมเหมือนกับตัว Luna เนาะแต่ว่าตอนนั้น Luna มาก่อนการนะ อันนี้ก็ถ้าเกิดว่าแบบนี้มันทำได้นะครับก็คิดว่านะราคา XRP น่าจะไปได้ไกลนะครับ ทีนี้เรามาจับตาดูจีนกันบ้างครับ เหตุผลที่อาจนะครับให้จีนเนี่ยผลักดันการเอา Bitcoin มาใช้เป็นหนึ่งในระบบการเงินในปี สอง พันยี่สิบห้า เนาะอันนี้นะครับท่ามกลางกระแสของตัว Bitcoin ของทั่วโลกนะหลังจากที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับชนะการเลือกตั้งแล้วก็ได้เอานโยบายของตัว Bitcoin ที่เป็นนะครับทุนสำรองออกมาใช้เนาะมันจะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่ทำให้หลายๆประเทศเนี่ยออกมาถกเถียงกันนะครับแล้วก็อยากที่จะใช้ตัว Bitcoin ไปด้วยเนาะอันนี้เป็นบทวิเคราะห์จากคุณสกายบิดเนาะซึ่งนะครับก็บอกว่าการที่อเมริกาทำแบบนั้นนะมันจะเป็นตัวกำหนดแล้วก็เป็นตัวกดดันให้จีนหรือประเทศอื่นเนี่ยทำตามด้วยเนาะแล้วก็จะมีในส่วนของตัวที่แบบเถียงกันแบบหนักๆเลยก็จะมีแคนาดาบราซิลรัสเซียอะไรพวกนี้นะครับที่จะเอาตัว Bitcoin มาเป็นทุนสำรองด้วยหรือเปล่า เนื่องจากว่าทันทีที่อเมริกาเอาลงมาเล่นถูกไหมครับแล้วเนี่ยประเทศเราเนี้ยเขาไม่เล่นตามสิ่งที่มันจะตามมาคืออะไรครับเขาเขาก็จะเสียประโยชน์เนาะเพราะว่าต่อให้เขาไม่เล่นนะต่อให้เขาไม่ลงมานะครับแต่ว่าบริษัทต่างๆในประเทศของเขาบริษัทที่อยู่ระหว่างประเทศ หรือว่าประชาชนในเนี่ยเขาเอาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นครับมันจะเป็นอะไรที่รัฐบาลเนี่ยจะเสียเปรียบเนาะเขาก็เลยมองว่าเรื่องนี้นะครับมันอาจจะนำไปสู่นะครับการที่ตัวจีนเนี่ยอาจที่จะมีการนะเอามาใช้ในตัวสกุลเงิน หรือว่าเอามาใช้ในส่วนของการเงินในปี สองพันยี่สิบห้า และก็จะเลิกในส่วนของตัวการแบนการขุดเนาะถ้าเป็นแบบนั้นได้นะครับก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งประเทศที่เป็นไม่เห็นมหาอำนาจเนาะนำเงินเข้ามาสู่ตัว Bitcoin เนาะการที่เราจะได้เห็น สองแสน หรือว่า หนึ่งล้านนะครับอาจที่จะไม่ใช่เรื่องอะไรที่มันยากเกินไปก็ได้นะ ซึ่งพี่ตีซีซีนะครับเขายังชี้เห็นเลยว่ากฎระเบียบของจีนเนี่ยยังคงคาดเดาได้ยากเนาะแต่เขาบอกว่านะการที่จะเอาตัว Bitcoin มาเป็นทุนสำรองเนี่ยเป็นอะไรที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับเพื่อนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเข้าช้าในประเทศอื่นเนี่ยได้ประโยชน์ไปสุดท้ายพอเรามาเข้าเนี่ยเราก็กลายเป็นคนที่ ได้ราคาที่สูงเกินไปแล้วคนอาจจะเทใส่เราก็ได้อะไรแบบนี้นะใครเข้าก่อนก็ได้ก่อนนะสำหรับตัว Bitcoin เนาะแล้วก็นะครับคุณไมโนแกรนเนาะ ซี อี โอ ของตัว Galaxy Digital คาดการณ์ว่าหากตัวอเมริกาเนี่ยเดินหน้าสำรองตัว Bitcoin จริงๆนะครับราคาของ Bitcoin เนี่ยอาจที่จะพุ่งทะยานไปประมาณสัก ห้าแสน ดอลลาร์ต่อ บี ที ซี เลยก็เป็นได้นะและเราก็มาดูที่ Flow Spot Bitcoin ETF นะครับในวันที่ สิบ เนาะมีเงินไหลเข้ามาจาก BlackRock สองร้อย ล้านนะครับแล้วก็มีเงินไหลเข้ามาจาก Fidelity สองร้อย ล้านครับ Grayscale ขายออกไปที่ หกสิบสอง ล้านนะครับแล้วก็ Invest เนี่ยขายออกไปที่ สิบเอ็ด ล้านโดยรวมแล้วนะมีเงินไหลเข้ามาที่ สี่ร้อยสามสิบแปดจุดห้า ล้านเนาะก็ถือว่าหลักร้อยล้านเนี่ยแปดวันต่อเนื่องติดต่อกันแล้วนะครับที่เกินร้อยล้านเนาะก็ถือว่าดีมากเลยสำหรับเจ้าตัว Bitcoin เนาะ แล้วเราก็ไปที่ Flow Spot Ethereum ETF นะครับ Grayscale ขายออกไปที่ สี่ ล้านนะครับ BlackRock ซื้อเข้ามาที่ แปดสิบเอ็ด ล้านนะครับแล้วก็ Fidelity ซื้อเข้ามาที่ สองร้อยสอง ล้านโอ้โหซื้อมาเยอะกว่า BlackRock นะโดยรวมแล้วนะครับมีเงินไหลเข้ามาที่ สามร้อยห้า ล้านนะครับก็ถือว่าโอ้โหดีเยี่ยมเหมือนกันนะสำหรับเจ้าตัว Ethereum เนาะก็ถือว่านะครับเป็นวันที่ แปด เหมือนกันนะที่มีเงินไหลเข้ามานะครับหลักร้อยล้านขึ้นเนาะแต่ว่าจะมี สอง วันคือวันที่สองนะครับแล้วก็วันที่ หก ที่ไหลเข้ามาหลัก สิบ ล้านเท่านั้นเองนะก็ก็ไม่เป็นไรครับก็ถือว่านะครับเป็นบวก แปด วันติดต่อกันก็ถือว่าดีแล้วนะสำหรับเจ้าตัว Ethereum เนาะเอาโอเคนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ